ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับผมช่องบ่าวบุรีรัมย์ channel นะครับวันนี้ ผมพามาชมนะครับเกี่ยวกับ การเพาะเมล็ดต้นอะโวคาโดนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่ในที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ ผมมาทำงานที่นี่ก็ประมาณสี่ปีนะครับในประเทศ อิสราเอลนะครับเป็นการเพาะจากเมล็ดนะครับนี่ครับ พอเราเพาะจากเมล็ดเสร็จนะครับ เราก็เรียกว่าการแทงยอดนะครับ แทงยอดต้นอะโวคาโดนะครับ แทงยอดในส่วนที่สองแล้วก็ตัด นะครับแล้วก็แทงยอด ในส่วนที่สองลงไปนะครับแล้วก็พันด้วย พลาสติกใสนะครับนะครับ พันๆแล้วก็ปล่อยไว้นะครับรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในคำพม่านะครับ ของประเทศอิสราเอลนะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะเอา พอมันโตขึ้นสักนิดนะครับ เราแทงยอดเสร็จ เราก็จะเอาที่มันเป็น นะครับมันจะแตก แตกดอกข้างบนมานะครับเราจะเอาไปไปปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่ถุงดำนะครับเพื่อ ชำไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นะครับทุกคน ก็เป็นขั้นตอน ทำเช้านะครับ เราจะ แกะจากตัวนี้แล้วก็ใส่ในถุงดำนี้นะครับ นี่นะครับที่ได้เราก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวผม สาธิตวิธี แกะใส่นะครับแล้วก็จะนี่ครับถุงดำนะครับ ครับเราเอาดินออกนะครับ ดินออกสักหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ต้องลึกมากนะครับอาจจะครึ่งหนึ่งนะครับของถุงนะครับ ครึ่งหนึ่งของถุงนี้นะครับประมาณเท่านี้ครับดินออกนะครับ นะครับมีสายน้ำด้วยนะครับนะครับในประเทศอิสราเอลนะครับมีสายน้ำด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธี ครับ ในการเอาเมล็ดนะครับที่เราชำไว้แล้วใส่ถุงดำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ นี่นะครับ นำมาแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ ดันตูดมาสักหน่อยนะครับ นะครับแล้วค่อยแกะออกมาครับ อย่าให้ดินแตกนะครับนี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ดินใส่ให้มันเต็มนะครับ ดินใส่เข้าไปครับ ดินใส่เข้าไป ใส่รอบๆนะครับแน่นๆ แล้วเราก็กดนะครับกดให้มันแน่นนะครับ กดลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็นะครับสายน้ำนะครับ สายน้ำเราก็เสียบลงไปนะครับนี่นะครับงองอแบบนี้นะครับ ไม่ให้มันพันกันนะครับ จะพามาดูนะครับ ต้นที่มันเจริญงอกงามนะครับ นี่นะครับ ทางนี้นะครับ ที่มันหลังที่เราจากปลูกลงไปแล้วนะครับ จะได้ผลผลิตนะครับ นี่นะครับ ผมพามาชมครับ นี่นะครับ หลังที่จากเราปลูกแล้วนะครับ ต้นก็เจริญงอกงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับจากการเพาะเมล็ดนะครับ ในส่วนของที่สามนะครับ เราก็ใช้ไม้ไผ่นี้นะครับ มัดกับต้นมันไว้เพื่อมันจะได้โตขึ้นนะครับแล้วพอมันโตขึ้นแล้วก็ นี่ครับเราก็ยิงตัวนี้ไว้นะครับแม็กยิงแม็กไว้รัดไว้นะครับ มันก็จะโตเรื่อยๆนะครับ นะครับ